สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องรีรีข้าวสาร วิธีเล่นรีรีข้าวสาร ผู้เล่นสองคนยืนเอามือประสานกันเหนือศีรษะเป็นซุ้มประตู คนอื่นเกาะไหล่กันลอดใต้ซุ้มไปเรื่อยๆ ผู้เล่นสองคนที่เป็นซุ้มประตูจะร้องเพลงประกอบ เวลาลอดใต้ซุ้มหัวแถวจะต้องเดินอ้อมหลังคนที่เป็นซุ้มประตูครั้งละคน เมื่อจบเพลง ผู้เป็นซุ้มประตูจะกระตุกแขนลง กั้นคนสุดท้ายให้อยู่ระหว่างกลางแล้วคัดออกไปคนข้างหลังต้องระวังตัวให้ดี มิฉะนั้นตนต้องออกจากการเล่น ต้องผ่านให้ได้หมดทุกคนจึงจะจบเกม บทร้องประกอบการเล่นมีว่า รีรีข้าวสาร สองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน ผ่านเอาคนข้างหลังไว้ ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช